สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับมาวันนี้พบกับร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับผมจะมารีวิวเป็นมิกนะครับมิก MKC นะครับรุ่น แอล สี่ บี ที นะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับมีแค่สิบตัวเท่านั้นนะครับท่านไหนสนใจด่วนเลยนะครับผมราคาลากหญ้านะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเก็บปลายทางนะครับราคานี้เลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเก็บปลายทางนะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เก็บปลายทางได้นะครับโทรเข้ามาแจ้งชื่อที่อยู่ ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับหรือนะครับก็นี่ครับก็ ชื่อเฟซนะครับชื่อเฟซก่อนนี้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับก็เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่า ราคานี้เลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เก็บปลายทางนะครับไม่มีค่าอะไรนะครับตัวนี้ราคานี้เลยนะครับเก็บปลายทางมีเลยมีแค่สิบตัวเท่านั้นนะครับท่านไหนสนใจด่วนเลยนะครับราคาลากหญ้านะครับตัวนี้ก็จะมีสองไมค์นะครับสองไมค์ แล้วก็สองโมโนสองสเตอร์นะครับแล้วก็จะเล่น ยู เอส บี ได้นะครับมีไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับทอมนะครับ phantom นะครับ แล้วก็มีหูฟังนะครับ ดิจิตอลเอโคนะครับได้นะครับก็อันนี้ก็เขียนอยู่เอฟเฟกนะครับตัวนี้นะครับออยู่ในนี้ อยู่ใน mix ตัวนี้เขียนเอฟเฟกนะครับมีเอฟเฟกนะครับ มีเอฟเฟกนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเก็บปลายทางนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ ก็มาลองฟังเสียงดูนะครับราคาแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับคุ้มกับราคาลูกค้าที่ซื้อไปแน่นอนนะครับทุกท่านนะครับ อลองเปิดเครื่องดูนะครับ
หนักอยู่ครับ ยอมรับ ว่าหนัก อยู่
ตัวนี้ก็
ดิ้นรนบนหนทางสู
ปรับก้ลางแหลมนะครับตัวนี้
ของคนที่ต้นทุน
ปรับเบสนะครับ
ต่ำ หอบฝันจากบ้านมาไกล แต่เส้นชัยก็เหมือนใจดำใกล้สิถึงก็เที่ยวลง ความ ซ้ำๆวนๆอย่างนั้น คิดฮอดแต่หน้าแม่ ยามที่ความอ่อนแอมาเย้ยยัน อีพ่อมาเข้าฝัน บอกลูกชาย เจ้าสิทำได้ซ้ำนี่บ่ บอกว่าท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบาก สิทุกข์สิยากกะสิบืนสิฝืนไปต่อ สิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน สวรรค์สิบ่ลุตนแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้ เมื่อยอยู่ครับ ยอมรับว่ามันเมื่อยอยู่ เฮ็ดจังใดถ้าเฮาบ่สู้ แล้วไผสิซอยปลดหนี้ ภาพทั้งบ้านผุดขึ้นมายามใด หัวใจก็เต็มที่ ภาระที่ครอบครัวเรามี สิยืนสดยืนสู้กับมัน
ก็มาลองไมค์ดูนะครับ มาลองไมค์น้ำเสียงไมค์นะครับ น้ำเสียงไมค์อ่ะมาลองดูนะครับ ไมค์สายนะครับ ลองดูนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เก็บปลายทางนะครับ ราคานี้เลยนะครับ สวัสดีครับ ซื้อถือ อืมเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ น้ำเสียง สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้ก็ใช้ไมค์นะครับ ใช้ไมค์ดูนะครับ นี่ครับใช้ไมค์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวเร่ง ชื่อ ชื่อ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้า เร่งนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเก็บปลายทางนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ หรือโทรเข้ามา แจ้งที่อยู่นะครับ ก็ส่งได้นะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับ รอจ่ายหน้าบ้านนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ สินค้าก็มีประกันนะครับ หรือ ลูกค้านะครับที่มารับที่หน้าร้านก็ได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เส้นหลักนะครับ หรือลูกค้านะครับ พิมพ์ Google นะครับพิมพ์ได้เลยนะครับที่ ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ วิ่งมาได้เลยนะครับจับพิกัดมาได้เลยถึงหน้าร้านแน่นอนนะครับ สนใจก็ ฝากทุกท่านนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านนะครับเดี๋ยวมีสินค้าตัวไหน ที่น่าเล่นนะครับที่น่าจับจองราคา แบบว่ารักย่านะครับก็จะรีวิวให้ลูกค้าลงเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็น สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับก็จะรีวิวให้ลูกค้า ทางช่อง YouTube นะครับ ทางเฟซนะครับทางลูกค้าที่ติดตามนะครับติดตามทางร้านก็ จะรีวิวให้ลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีเวลาก็จะลงให้ลูกค้าที่เรื่อยๆนะครับ บางที่นะครับผมก็ไม่ได้เข้าไปตอบนะครับใน ช่อง YouTube นะครับก็ขออภัยนะครับหน้าที่นี้นะครับก็โทรเข้ามาสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปตอบก็ขออภัยลูกค้านะครับทุกท่านที่ถามเข้าช่อง YouTube นะครับก็ขออภัยนะครับก็โทรเข้ามาสายตรงได้เลยนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับมิกตัวนี้ก็ราคาคุ้มกับราคาที่ลูกค้านะครับ จับจ้องได้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก็อย่าลืมทุกท่านนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับเดี๋ยวมีสินค้าเรื่อยๆก็ จะลงให้ YouTube ให้อีกทีนะครับก็ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับขอบคุณครับขอบคุณครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับอย่าลืมอุดหนุนนะครับสวัสดีครับ